ค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ คุณคือคนที่มีบารมีโดยกำเนิดนะคะแค่ต้องเชื่อในพลังของตัวเองนะคะว่าคุณมีบารมีมาโดยกำเนิดนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ หนึ่งพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้ แม่หมอจะถามว่าทำไมคุณถึงมีบารมีนะคะ มาตั้งแต่กำเนิดอะทำไมอะ Nine of Swords ว้าว Judgment โอเคค่ะ บารมีตั้งแต่กำเนิดเหมือนกันนะคะ Judgment นี่คือแบบ ตั้งแต่อดีตชาติเลยนะคะ ตั้งแต่แบบ ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดด้วยซ้ำไปอะนะคะคุณมีบารมีมาติดตัวคุณมาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ Six of Pentacles จริงๆด้วยเป็นผู้ให้ โอเคได้แม่หมอจะอ่านนะคะว่าโอเคแม่หมอถามว่าทำไมใช่ไหมอะ บารมีพี่ไพ่บอกว่าบารมีคุณมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความยุติธรรมนะคะลูกดวง Judgment น่ะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมและเขาเรียกว่าอะไรรักความถูกต้องมากๆอะนะคะ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบเป็นคนที่พูดความจริงอะนะคะ บารมีคุณเกิดจากคุณเคยช่วยเหลือคนที่ถูกเอาเปรียบอะ คุณเคยปกป้องใครบางคนนะคะแม้ว่าแบบไม่ได้อะไรตอบแทนอะแต่คุณเลือกที่จะช่วยเขาอะบุญนี้ส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีพลังที่สะอาดมากๆอะใครๆก็ศรัทธาในตัวคุณอะนะคะ เหมือนคุณมีบุญเก่าจริงๆนะคะลูกดวงที่ติดตัวคุณมานะคะ คุณมีบารมีแห่งการเยียวยานะคะ ลูกดวงเยียวยาที่แม่หมอบอกอ่ะคนที่ตกทุกข์ได้ยากอ่ะนะคะ ทำให้คนรอบข้างสบายใจอ่ะนะคะ ตัวคุณอ่ะนะคะ คุณมีพลังของความอ่อนโยนที่ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีนะตัวคุณเองอ่ะนะคะ บารมีเกิดจากคุณเคยช่วยคนในวันที่เขาหมดแรงอ่ะนะคะ ในวันที่เขาหมดหวัง เคยให้กำลังใจใครบางคนจนเขากลับมามีแรงนะคะ มีกำลังใจสู้นะคะจักรวาลยกให้คุณเป็นคนที่ให้แสงคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะ ลูกดวง แล้วก็บารมีจากอดีตของคุณนะคะ ชอบแบ่งปันของที่คุณมีแม้แต่ ตัวเองมีไม่มากนะคะ คือคุณก็แบบช่วยเหลือเขาบุญการให้เล็กๆเนี่ยจะกลายเป็นโชคใหญ่ของคุณนะคะ ลูกดวงบารมีแบบเนี้ยจะดึงดูดทรัพย์ จะดึงดูดโชคนะคะ คุณน่ะแม่หมอจะบอกเลยนะคะ คุณเป็นผู้ให้จริงๆ6เหรียญนะคะ ที่แม่หมอบอกเป็นผู้ให้จริงๆแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะเกิดมามีโชคนะคะ ลูกดวงเกิดมามีโชค มีโชคทางด้านการเงินอะร่ำรวยได้เนี่ยไพ่หกเหรียญอะนะคะ คุณอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคุณอาจจะต้องผ่านชีวิตมาก่อน คุณอาจจะแบบไม่ได้รวยเร็วนะคะลูกดวง แต่ชีวิตคุณจะไม่ตกต่ำแบบยาวนานอะนะคะ พอถึงเวลาเงินเข้าแบบไม่คาดคิดนะคะ ชีวิตของคุณแม่หมอว่าจริงๆ มีคนช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ เหมือนเวลาคุณแบบมีปัญหาในชีวิตอะมีคนดึงคุณออกจาก ปัญหานะคะ ออกจากอุปสรรคอะมีคนช่วยเหลือคุณแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่บอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ Judgment น่ะเป็นเหมือนเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายของคุณน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่บารมีมาตั้งแต่เกิดจริงๆอะนะคะ มีคนช่วยเหลือคุณจริงๆ คุณอาจจะให้มาหลายภพหลายชาติอะแม่หมอว่านะคะเพราะไพ่ของ16เหรียญอะเป็นผู้ให้มาก่อนแน่นอนเขาคู่กับ Judgment อาจจะให้มาหลายภพหลายชาติใจดีมาหลายภพหลายชาติอะนะคะ บุญบารมีเลยแบบ มาตั้งแต่กำเนิดจริงๆอ่ะมาชาตินี้ก็มีคนมาช่วยเหลือคุณ support คุณ ถ้าคุณมีคู่คุณก็จะมีคู่คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณอะนะคะ อาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณจริง ๆ ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณอะนะคะ เพราะบุญที่คุณเคยทำไว้หลายภพหลายชาติอะนะคะ ลูกดวงก็คือตั้งแต่กำเนิดอะนะหัวข้อของเรานะคุณก็จะได้รับความตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกันอะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะบารมีจากความเมตตา จิตใจดีละเอียดอ่อนอะนะคะ บุญจากการฟังคนอื่น บุญจากการปลอบใจ และบุญจากความจริงใจที่คุณให้ผู้อื่นเสมออะคุณคือคนที่ใครเจอและรู้สึกว่าคุณปลอดภัยนะคะ ลูกดวงโอเค อะไรอีก โอ้สลับหน้า เห็นไหมคะ มีความสุขมากอะชีวิตคุณแม่หมอว่านะคะ เกิดมาเพื่อมีความสุขอะชีวิตคุณอะ The Lover ที่แม่หมอบอกเห็นไหมคุณมีคู่แท้ของคุณมาด้วยนะคะ ลูกดวงนะใครที่โสดคุณมีคู่แท้จากอดีตชาติเลยอะเห็นไหมคะ ที่แม่หมอบอกเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกัน เคยช่วยเหลือกันเคยเกื้อหนุนกันมานะคะ โอ้เห็นไหมคะ รุ่งเรืองแบบรวยมากๆที่แม่หมอบอกตัวคุณอะนะคะ แม่หมอจะบอกเลยอะคุณอะ แม่หมอรู้สึกตัวคุณอะนะคะ คุณมีความสุขอะไปข้าวถ้วยอะคุณอะเหมือนไม่จมอยู่กับความแค้นนะคะลูกดวงคุณเลือกที่จะให้อภัยนะคุณเลือกที่จะให้อภัยคุณเลือกเรียนรู้ นี่คือบุญที่ชนะพลังร้ายทั้งหลายเลยอะนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์แย่แค่ไหนคุณผ่านได้ทุกครั้งเลยอะแม่หมอว่าคุณเกิดมาเพื่อแปลงพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกจริงๆนะคุณสามารถทำได้อะบุญจากการให้การช่วยเหลือการเสียสละการไม่คิดร้าย คุณคือคนที่มีบารมีมาแต่กำเนิดจริงๆบารมีจากความดีที่คุณสะสมมานานอะนะคะ บารมีของการเยียวยาผู้คนนะคะลูกดวงบารมีจากความซื่อสัตย์บารมีจากการสู้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ บารมีที่คุณเมตตาน่ะนะคุณปล่อยให้โลกรับรู้นะคะลูกดวงคุณไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่ว่าแม่หมอจะบอกเลยว่าจักรวาลกำลังพาคุณกลับสู่เส้นทางสิ่งที่คู่ควรกับคุณน่ะนะคะที่เป็นของคุณจริงๆเขาเรียกอะไรอ่ะเขาส่งมาให้คุณน่ะนะคะเพราะคุณมีติดตัวคุณมาแน่นอนอ่ะแต่คุณก่อนที่คุณจะรวยที่แม่หมอบอกคุณจะรวยช้าคุณต้องผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเห็นไหมคะถึงคุณจะรวยอ่ะแต่คุณรวยแล้วคุณจะยาวนานมากๆคุณจะ abundant มากๆเลข9เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ9กับ9เหมือนท่าอย่างนี้เหมือนกันเลยอ่ะหมายความว่าคุณ เคยเป็นผู้ให้แต่คุณต้องเป็นผู้รับด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะคะลูกดวงเพราะว่าคุณให้คนอื่นมาเยอะอาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้จัดเมนต์นะคะที่คุณเคยให้ผู้คนอ่ะชาตินี้คุณก็เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันนะคะลูกดวงให้ไม่หวังผลตอบแทนแต่ที่คุณจะได้อ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลบอกว่าเธอก็ต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วยนะจะให้ความมั่งคั่งร่ำรวยคุณแน่นอนเห็นไหมคะ The Lover ให้ทุกอย่างอ่ะให้ความสุขให้ความสมหวังอะไรที่คุณปรารถนาในชีวิตของคุณอ่ะนะคะ Nine of Cups นี่คือความหวังความฝันเป็นจริงนะคะลูกดวงความสุขในชีวิตของคุณความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์คุณได้ทุกอย่างอ่ะชีวิตของคุณจะมีความสุขจริงๆคุณอ่ะมีบารมี เขาเรียกว่าอะไรมีบารมีติดตัวของคนที่จะรวยของคนที่จะมั่งคั่งจริงๆอ่ะเดมเพชรแม่หมอจะบอกเลยพี่ไพ่บอกว่าบารมีของคุณทำงานได้ก็ต่อเมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรนะคะลูกดวงคุณคู่ควรแน่นอนอ่ะคู่ควรกับความรักที่ดีคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะเมื่อคุณยืนในพลังของตัวเองอ่ะเมื่อคุณยอมรับว่าคุณเก่งคุณดีพอคุณคู่ควรอ่ะบารมีที่สะสมมาหลายภพหลายชาติจะถูกปลดล็อกทันทีนะคะพี่ไพ่บอกว่าอย่างนี้โอเค ชอบจัดไพ่เอียงเนี่ยนะคะ แล้วก็ คุณจะได้อะไรอ่ะคุณจะได้ความสำเร็จนะคะลูกดวงคุณจะได้ความสำเร็จบารมีของคุณจะดึงดูดผู้คนที่ดีๆโอกาสดีๆและความสำเร็จคุณจะมีโชคแบบไม่คาดคิดนะคะลูกดวงโชคใหญ่แบบไม่คาดคิดคุณจะดึงดูดแต่ความโชคดี เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ได้รับโอกาสจากคนที่คุณไม่รู้จักงานเงินความรักดีขึ้นแบบไวมากๆเลยนะคะลูกดวงนะ นี่ก็เส้นทางชีวิตคุณจะไหลลื่นขึ้นนะคะลูกดวงอะไรที่แบบว่า อะไรที่มันยากอะไรที่ติดขัดนะคะลูกดวงทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นอ่ะ ปัญหาจะมีทางออกนะคะต่อจากนี้ปัญหาจะมีทางออกเสมอเพราะบารมีของคุณทำงานเต็มกำลังแล้วจริงๆอ่ะนะคะลูกดวง คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณคู่ควรจริงๆนะคะลูกดวง ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่ดี คู่บุญคู่บารมีของคุณที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะลูกดวงคุณมีคู่แน่นอนถ้าคุณโสดคุณจะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยจากการให้ของคุณนะคะคุณต้องเป็นผู้รับแล้วจริงๆอ่ะเพราะ The Empress นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะแบบเขาเรียกอะไรประเคนสิ่งนี้ให้คุณจริงๆอ่ะนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์อ่ะ คุณอ่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากๆอ่ะนะคะจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะนะคะคุณจะมีชื่อเสียงมาจากเขาเรียกอะไรความสามารถของคุณอ่ะนะคะมีชื่อเสียงความคุณจะมีความรักที่ดีบารมี แม่หมอรู้สึกว่าบารมีที่ติดตัวคุณมามันเหมือนแบบการ์ด VIP อ่ะนะคะลูกดวงแต่ความเชื่อในตัวเองอ่ะนะคะคือเหมือนคุณยื่นคีย์การ์ดนั้นให้จักรวาลปลดล็อกประตูให้คุณอ่ะนะคะคุณต้องเชื่อ คุณต้องเชื่อแล้วก็ ว่าคุณอ่ะมั่งคั่งเป็นคนมั่งคั่งเป็นคนร่ำรวยอ่ะนะคะพี่ไพ่บอกว่าคุณที่มาเจอคลิปนี้คุณมีบารมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยอ่ะแต่บารมีจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรพอคุณเชื่อในพลังตัวเองอะนะคะประตูที่ปิดอยู่จะเปิดออกนะคะลูกดวงโชคจะวิ่งเข้ามาหาคุณโอกาสจะเข้ามาเร็วขึ้นผู้คนจะศรัทธาในตัวคุณเงินงานความรักจะไหลมาและคุณแบบเขาเรียกว่าและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรทุกอย่างทุกเรื่องราวจริงๆแม่หมอว่าชีวิตคุณน่ะ ชีวิตของคุณคุณจะมีความสุขคุณคู่ควรกับความสุขมากๆเลยนะคะลูกดวงและเก้าถ้วยนี่คนโสดนะคะคนโสดคุณจะได้มีคู่แน่นอนเห็นไหมคะนะคะแล้วก็จะมีชีวิตที่ดีชีวิตที่มีความสุข ความสุขกินอิ่มนอนอุ่นสุขกายสบายใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไล่ล้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ถ้าเป็นผู้หญิงมาเจอคลิปนี้คุณเป็นเศรษฐีนีได้เลยนะคะลูกดวงเขาเรียกว่าอะไรจักรพรรดินีนะคะคุณจะมีคู่ที่เป็น Emperor Emperor คือเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีนะคะลูกดวงคู่บุญคู่ก่อคู่แก่ของคุณน่ะนะคะผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายจะได้ผู้หญิงเป็น The Empress อ่ะเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลยอ่ะจิตใจดีมีเมตตา ครบจบในคนคนเดียวอ่ะนะคะผู้หญิงคนนี้ที่คุณจะได้อ่ะนะคะขอยืนยันพลังงานนะคะ คุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีเพื่อมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะนะคะลูกดวง เพราะคุณเป็นผู้ให้อ่ะคุณเป็นคนที่จิตใจดีที่แม่หมอบอกมาตั้งแต่ต้นอ่ะนะคะยืนยันพลังงาน พิน เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าคนนายคนอ่ะเป็นใหญ่เป็นโตจริงๆเป็นผู้นำคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะลูกดวง9กับ9โอ้ แม่หมอว่า9กับ9เห็นไหมคะ9เหมือนเลือก Angel Number เลยอ่ะ999เห็นไหมคะ999ได้เลยอ่ะลูกดวง เห็นไหมคะแม่หมอว่าตัวคุณเองอ่ะ จะมีความบันเดนขั้นสุดเลยอ่ะนะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณแล้วจริงๆอ่ะนะคะสิ่งที่คุณให้ผู้อื่นไปอ่ะมันไม่เสียเปล่านะคะลูกดวงสิ่งที่คุณทำอ่ะสิ่งที่คุณให้อ่ะนะคะบุญก่อบุญใหม่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมา มาผนวกกันน่ะ คุณจะรวยมากๆเลยอ่ะเหมือนประตูสวรรค์เปิดทางให้คุณแล้วจริงๆนะคะลูกดวงเห็นไหมคะเหมือนสวรรค์เขาเปิดทางให้คุณแล้วจริงๆอ่ะคุณจะมีชีวิตที่เหมือนรับอย่างเดียวแล้วอ่ะ นะคะลูกดวงเหมือนรับอย่างเดียวแล้วให้มาตลอดอ่ะถึงเวลาของคุณแล้วที่จักรวาลบอกว่าคุณไม่ได้รวยเร็วอ่ะคุณต้องผ่านด่านมาก่อนผ่านวิบากของคุณมาก่อนนะคะพอจบกระบวนการชำระล้างอ่ะชีวิตของคุณจะ abundant ขั้นสุดนะคะลูกดวงชีวิตของคุณที่แม่หมอบอกอ่ะจะมีความสุขไพ่ของ9เหรียญ9ถ้วยอ่ะนะคะลูกดวงคุณเห็นไหมอ่ะ9เหรียญ9ถ้วยความ abundant เป็นเศรษฐีนีได้เลยอ่ะชีวิตของคุณแม่หมอจะบอกเลยนะคะลูกดวงเขาเรียกว่าอะไร complete ทุกด้านการเงินการงานความรักความมั่งคั่งความร่ำรวย abundant สุดๆเลยอ่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อมคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณนะคะให้พบเจอแต่ความดีอ่ะรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านอย่างนี้จริงๆได้เลยอ่ะนะคะเป็นราชินีอ่ะตัวคุณเองที่แม่หมอบอกอ่ะเกิดมาเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีเกิดมาเพื่อรวยอ่ะนะคะเหมือนจักรวาลอ่ะ ตอนที่คุณเกิดอ่ะเหมือนเขาให้คุณได้เรียนรู้นะคะลูกดวงให้เรียนรู้แบบชีวิตที่มันมีปัญหาชีวิตที่มันเสียใจชีวิตที่มันเศร้าผ่านความเจ็บปวดมาเรื่องความรักบ้างอะไรบ้างอ่ะนะคะเหมือนจบกระบวนการนะไอ้รอไม่คุณอ่ะนะคะให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรรอไม่คุณแบบ ตื่นรู้ก็ได้นะคะแบบว่า เจตนาของคุณ soul plan ของคุณที่คุณเกิดมาในภพชาตินี้เพื่อคุณได้ตกผลึกให้คุณได้เรียนรู้เข้าใจชีวิตแล้วก็เอาความรู้ของคุณเนี่ยอาจจะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ไปสอนผู้อื่นได้นำทางผู้อื่นได้อะเหมือนคุณเป็นแสงมีปัญญาเก่าแก่ wisdom เป็นนักเยียวยาผู้คนได้เลยเหมือนกันนะคะลูกดวงตัวคุณเองมี wisdom ปัญญาที่ติดตัวมาแบบหลายภพหลายชาติเหมือนกันแม่หมอว่านะคะลูกดวงเนี่ย Judgment นี่คือเขาเรียกว่าลูกรักของเทวดาประจำตัวลูกรักของเทวดานางฟ้านะคะตัวคุณเองอะนะคะคือ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคุณเชื่อนะคะอาจจะเป็นเทวดานางฟ้าลงมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยลงมารับบทเรียนอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าโลกมนุษย์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบทเรียนกรรมอะไรอย่างเงี้ยพอรู้บทเรียนกรรมแล้วก็คือแบบมีชีวิตที่สุขสบายอะนะคะมีชีวิตแบบเป็นคุณหญิงคุณนายไปเลยอะนะคะมีความสุขเจอคู่เจออะไรที่เป็นของคุณจริงๆอะสมบัติของคุณจริงๆคู่ของคุณจริงๆที่เขาเรียกว่าอะไร ติดตัวคุณมานะคะแม่หมอเป็นอย่างนั้นได้เลยเพราะไพ่ Judgment ขึ้นอ่ะอะไรที่เป็นของคุณจะเข้ามานะคะลูกดวงไม่ว่าเงินไม่ว่าคู่ทุกอย่างเลยนะคะสมบัติเก่าแก่ของคุณจะไหลมาเทมามากๆเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาให้อ่ะ999อ่ะนะคะเราอยู่เฉยๆเราทำปัจจุบันให้มีความสุขที่เหลือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเขาประเคนให้เราเองก็ส่งให้เราเองนะคะลูกดวงนะคะเพราะแม่หมอว่าคุณตื่นรู้แล้วนับคือจากนี้ไปอ่ะรับแต่ความ abundant รับแต่ความมั่งคั่งรับแต่ความร่ำรวยอ่ะเงินทองจะไหลมาเทมาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างอ่ะนะคะเหมือนสวรรค์เปิดทางให้คุณอ่ะนะคะลูกดวงเนาะแม่หมอว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆขอให้ลูกดวงเชื่อว่านี่คือพลังงานของคุณเพราะว่าไม่มีเหตุบังเอิญที่เราได้เจอกันนะคะอาจจะเป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารจากจักรวาล มาบอกคุณว่าคุณจะมีความ abundant คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยคุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรชาติกำเนิดของคุณอ่ะคุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีแต่ต้องมาเรียนรู้วิบากกรรมก่อนเรียนรู้ในขั้นตอนการใช้ชีวิตก่อนอย่างเงี้ยเพื่อมาตกผลึกเพื่อมาสอนคนหรือว่าคุณอาจจะวันหนึ่งคุณอาจจะกลับไปบอกดาวของคุณก็ได้ว่าโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้นะแม่หมออ่านมันแฟนตาซีอ่ะแต่ไม่รู้สิมันผุดขึ้นมานะว่าวันหนึ่งคุณอาจจะกลับไปในที่ของคุณอะนะคะอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะกลับไปบอกคนในที่ของคุณก็ได้ว่าโลกมนุษย์เขาเป็นอย่างนี้นะเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้นะคะแต่ในที่สุดอ่ะมันจบบริบูรณ์อ่ะชีวิตของคุณที่แม่หมอบอกว่านี่แหละมันจะมีความสุขมันจะอามันเดนมันจะครบวงจรจริงๆอ่ะนะคะมีคู่มีความสุขร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้มีเงินแบบเขาเรียกอะไร เศรษฐีนะคะไพ่เศรษฐีขึ้นนะคะลูกดวงนะรับเอาไปได้เลยนะคะลูกดวงขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ